สวัสดีครับ วันนี้พบกับรู้ใจไอทีสาระไอทีที่ใช้ได้จริงกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วเนาะว่าหลายๆคนก็อาจจะยังเตรียมตัวพกลับบ้านนะครับ ในช่วงเทศกาลนะครับ วันนี้เรามาจะดูแนะนำมือถือนะครับ มือสองในงบประมาณไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทกันบ้างนะครับ ประมาณไม่ถึง สองพัน บาทนะครับ ก็จะบวกลบแล้วแต่สภาพเครื่องแล้วกันเนาะตัวนี้เรามาดูกันนะครับว่ามือถือมือสองงบไม่เกิน สองพัน บาทเนี่ยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพัน เนี่ยได้แบบไหนบ้างแล้วมีความน่าสนใจอย่างไรรุ่นที่ผมนำมารีวิวตัวนี้นะครับเป็น Huawei Y เจ็ด พี นะครับ แรม สี่ ROM หกสิบสี่ นะครับ ซี พี ยู เป็น Kirin เก้าเจ็ดศูนย์ เอฟ นะครับผมสภาพก็ตามนี้เลยนะครับผมก็ดูได้นะครับว่าสภาพก็ค่อนข้างโอเคนะนะครับนะครับไม่มีรอยตกไม่มีรอยกระแทกหรือขีดอะไรนะครับมีรอยตามการใช้งานบ้างแต่ว่ารอยตกกระแทกไม่พบเลยนะครับไม่มีนะครับนะครับหน้าจอไม่แตกอะไรปกติเนาะ Huawei Y เจ็ด พี เนี่ยนะครับเปิดตัวมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะครับผมก็เป็น Huawei รุ่นที่ใช้ในส่วนของ Service เอช เอ็ม เอส นะครับแต่ตัวนี้ยังสามารถใช้ในงานในส่วนของ Play Store และ YouTube อะไรได้ปกติเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูว่ามันใช้ยังไงทำยังไงนะครับ Huawei Y เจ็ด พี เนี่ยมีสเปคก็คือตัวนี้มาพร้อมหน้าจอ เอช ดี นะครับความละเอียดอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับขนาดหน้าจอจะอยู่ที่ หกจุดสามเก้า นิ้วนะครับแล้วก็มีด้านบนซ้ายก็จะเป็นในส่วนของตัวกล้องกล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียด แปด ล้านพิกเซลนะครับผมตัวนี้ตัวนี้เป็น ยู ไอ อี เอ็ม ยู ไอ เวอร์ชันสิบ นะครับ base บนพื้นฐาน Android สิบ นะครับผม ทีนี้นะครับหน้าตาก็จะเป็นหน้าอ่าหน้าจอก็เป็นหน้าจอ Gorilla Glass นะนะครับในส่วนของเฟรมข้างนะครับเฟรมข้างก็จะเป็นพลาสติกฝาหลังก็จะเป็นฝาพลาสติกนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็จะมี Fingerprint Scan อยู่ด้านหลังนะครับสำหรับสแกนลายนิ้วมือนะโอเคกล้องหลังจะมาสามตัวกล้องหลัก main หลักจะอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลเลนส์ตัวที่สองจะอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลมี Ultra Wide แล้วก็มีเลนส์ Depth นะครับสองล้านพิกเซลสำหรับชัดตื้นชัดลึกนะครับตัวนี้ก็ถือว่าให้เลนส์มาถึงสามกล้องเลยนะครับด้านหลังแล้วก็มีไฟแฟลชตัวนี้นะครับโอเคในส่วนของตัวด้านล่างก็จะเป็นพอร์ตชาร์จที่เป็นมาไมโคร ยู เอส บี นะครับผมแล้วก็ด้านซ้ายก็จะเป็นในส่วนของตัวช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรอยู่ตรงนี้นะครับผมตามนี้เลยนะครับผมก็ดูเลยนะครับว่าก็ถือว่าใช้งานได้ดีแล้วก็มีลำโพงสำหรับเล่นมัลติมีเดียหนึ่งตัวจะอยู่ด้านนี้นะครับอ่าโอเคเนาะนี่คือเบื้องต้นที่ได้ให้ดูกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างยังไงบ้างเนาะในส่วนข้างบนก็จะมีไมโครโฟนสำหรับตัดเสียงรบกวนหนึ่งตัวนะครับช่องใส่ซิมจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนี่นะครับก็จะสำหรับเป็นตัวนี้มันเป็น hybrid slot นะครับใส่ได้สองซิมหรือหนึ่ง micro เอส ดี card นะครับปุ๊บด้านขวามือจะมีปุ่มปิดเปิดเครื่องแล้วก็เพิ่ม volume rocker สำหรับเพิ่มลดเสียงนะครับ นะครับตัวนี้ โอเค สเปคคร่าวๆก็อย่างที่ผมบอกมาพร้อม ซี พี ยู Kirin เก้าเจ็ด อ่า เจ็ดหนึ่งศูนย์ เอฟ นะครับ แปด แกนประมวลผล มีแรม สี่ รอม หกสิบสี่ เพิ่ม micro เอส ดี card ได้นะครับ สูงสุดที่ ห้าร้อยสิบสอง หน่วยความจำเป็น อี เอ็ม เอ็ม ซี ห้าจุดหนึ่ง นะครับ แบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่าในปีทุกวันนี้มันยังใช้งานได้ดีและลื่นไหลแค่ไหนนะครับ หลังจากสเปคตัวนี้รองรับการสแกนลายนิ้วมือ โอเค หน้าจอตัวนี้เป็น เอช ดี ก็จริงเนาะ แต่ความสว่างความสดใสผมถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ สามารถสู้แสงแดดได้สบายๆ เปิดสุดนี่คือสว่างจ้าขนาดนี้เลยนะครับ ดังนั้นในการใช้งานสีสันค่อนข้างสวยสดใสนะครับ ตัวนี้นะครับ เดิมทีโหลดผ่านแอป Gallery หรือเราสามารถลง G Space นะครับ ลงง่ายๆสำหรับการใช้งานในส่วนของ Google Play ได้นะครับ สามารถใช้งานในส่วนของ Play Store โหลดแอป YouTube หรือ Facebook Line Messenger Gmail Map ได้นะครับ ยังใช้งานได้อยู่เนาะ แค่ลงตัวนี้นะครับผม เรามาดูกันว่าตัวนี้สามารถดู YouTube ได้เป็นยังไงนะครับ สามารถเปิด YouTube ได้ไหมใช้งานได้ไหม ตัวนี้เข้าผ่าน G Space เนาะ ก็ผมลงติดตั้งให้ไว้เรียบร้อยหมดแล้ว ดังนั้นการใช้งานในส่วนของ service พื้นฐานของตัว Google น่ะ ผมมองว่ามันยังทำได้ดีอยู่ แล้วก็ยังใช้งานได้ปกติอยู่นะครับผม นะครับ สามารถล็อกอินได้นะครับ เห็นไหมครับ สามารถล็อกอิน Gmail ได้อะไรปกติเนาะ สามารถที่จะล็อกอินได้ แล้วก็ใช้ในการดูคอมเมนต์ต่างๆได้ แล้วมาดูกันว่าจอ เอช ดี เนี่ยนะครับ ใช้งานได้ดีแค่ไหนนะครับ ตัวนี้ ซี พี ยู ประมวลผลเนี่ยค่อนข้างที่จะเร็วนะ ผมบอกเลยว่ารุ่นนี้ยังสามารถใช้งานเล่นเกมดูหนังฟังเพลงอะไรทั่วไปได้สบายลื่นไหลหายห่วงแน่นอนในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ในการรองรับแอปธนาคารต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ทั่วไปเลยไม่มีปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้นเนาะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งนะครับ การโหลดความเร็วในการโหลดประมวลผลก็จะประมาณนี้นะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยแหละว่ามันเร็วได้ไหมครับ โอ้ตัวผมมองว่ามันก็ลื่นไหลในระดับที่ใช้งานได้ทั่วไปไม่หงุดหงิดเลยนะครับ เห็นไหมครับ การตอบสนองการสัมผัสถือว่าทำได้ดีนะ huawei เนี่ยเขาจะเน้นความคุ้มค่านะฮะ ดังนั้นในส่วนของสเปค ในส่วนอะไรเงี้ย ผมบอกเลยว่าถ้าใครเน้นคุ้มๆ เน้นใช้งานทั่วไปให้ลูกให้หลานเล่นเกม หรือว่าเอามาใช้งานเป็นเครื่องสำรองสำหรับดูแผนที่นำทางเบื้องต้นอะไรเนี้ยก็ทำงานได้ดีนะครับ เลยนะครับ สามารถที่จะดูวิดีโอความละเอียดสูงอะไรต่างๆได้ดีนะครับ ผมจะให้ดูกัน แบบเป็นตัวอย่างวิดีโอกันว่าหน้าจอแค่ เอช ดี เนี่ย เทสหน้าจอกันเลยนะ ว่าจอมันดีไหมมันเลื่อนไหลไหมโหลดเร็วไหมอะไรอย่างนี้ครับ นี่ครับ ก็ยังสามารถใช้งานดู YouTube คอมเมนต์อะไรได้ปกติเนาะกับ นี่ สีสันเดิมๆของหน้าจอผมมองว่ามันอิ่มสีดีนะ เป็นจอ ไอ พี เอส ที่มีคุณภาพเกรดดีนะครับ ไม่มืดไม่มัว เนี่ยเราดูเบื้องต้นเราจะเห็นเลยว่าสีสันของจอมันสดใสสว่างคมชัดดีมากๆนะครับใช้ดูหนังฟังเพลงอะไรเงี้ยผมว่าคุณภาพมันดีผมว่าจอตัวนี้คุณภาพจอมันดีกว่า Oppo เอ ห้า สองพันยี่สิบ ที่ผมเคยใช้มาซะอีกนะครับนะครับขนาดหน้าจอก็ใหญ่นะครับสีสันอิ่มคุณภาพของสีสันจอดีมากเลย นะครับโหลด YouTube โหลดอะไรก็ทำได้รวดเร็วเห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นลำโพงเดี่ยวแค่ตัวเดียว อ่ะเห็นได้ชัดเลยว่าเรื่องจอสอบผ่านแน่นอนนะครับคุณภาพของจอเนี่ยผมบอกตรงว่าเป็น เอช ดี ที่มองเล็งๆแบบคุณภาพดีครับไม่ไม่เห็นเม็ดพิกเซลอะไรนะครับถือว่าจอตัวนี้คุณภาพดีกว่า เอ ห้า สองพันยี่สิบ ที่ผมเคยรีวิวมานะครับดังนั้นคุณภาพของสีสันหน้าจอตัวนี้ไม่ต้องกังวลเลยว่าใช้งานได้ดีแน่นอนนะครับนะครับทีนี้เราจะมาลองฟังเพลงกันบ้างว่ามันใช้งานได้โอเคมากน้อยแค่ไหนนะครับ ตัวนี้ด้วยความที่มีลำโพงเดียวเนาะมันก็ แน่นอนว่ามันก็อาจจะไม่ได้ดังไม่อาจจะไม่ได้แบบ surround เท่าลำโพงคู่แต่ว่าถ้าเราเอามาฟังเพลงฟังข่าวทั่วๆไปเนี่ยมันฟังได้ไหมลองฟังดูนะครับ
Give it time. I know that I'm not easy.
ลำโพงจะอยู่ตรง นี้
This cold heart of mine, she really took a beating before you. You stuck through blizzards, winter nights with you. For you. Open eye, high blue skies for the first time. I got nightmares sometimes. 'Cause I'm bracing for a storm I'm used to, but you, you stuck through blizzards, winter nights with.
นะครับ ใช้ฟังเพลงก็ได้ประมาณนี้นะครับใช้ฟังข่าวก็
แล้วล่าสุดนะครับหลังจากที่บรรดากองเชียร์แฟนคลับต่างๆ
ความดังก็ประมาณนี้
ทั้งฝั่งของลุงพลทั้งฝั่งของพ่อแม่น้องชมพู่ทราบผลคำพิพากษาคุณผู้ชมลองไป
เห็นไหมครับว่ามาก็ปกติเนาะการใช้งาน YouTube ผ่าน G-Space ก็สามารถโหลดได้นะครับใช้งานได้ปกติล็อกอินได้ใช้งานอะไรได้ดีนะครับส่วนการลง G-Space ทำได้ไม่ยากเลยครับสามารถหามาดาวน์โหลดแล้วติดตั้งพร้อมใช้งานล็อกอิน Gmail อะไรได้หมดเนาะทีนี้ในส่วนของการใช้งานทั่วๆไปสำหรับคนใช้งานทำได้เนาะ Facebook โหลดเร็วไหมเนี่ยกดให้ดูนี่ครับการโหลด Facebook ก็ไม่ได้โหลดช้าไม่ได้อืดอาดอะไรนะครับก็ใช้งานได้เร็วในระดับพื้นฐานตัวนี้ก็ถือว่าทำงานได้รวดเร็วในระดับใกล้เคียงกับพวก Snap หกหกศูนย์นั่นแหละนะครับผมก็ถือว่าใช้งานสำหรับคนทั่วไปสบายหายห่วงเนาะสามารถโหลด YouTube ได้เล่น Google Play Service ได้เล่น อาร์ วี ได้นะครับดูโหลดใช้ Google Map ได้นะครับเรามาดูกันว่าการจับตำแหน่งของ Google Map สามารถทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ <coughs> นี่ map ก็สามารถใช้งานได้นะ จับตำแหน่งได้เปิดนำทางได้เห็นไหมครับ การจับตำแหน่งก็ไม่ช้านะครับ แล้วก็แม่นยำนะครับดูกดตำแหน่งสามารถใช้นำทางได้นะครับสำหรับคนที่จะมาซื้อมานำทางทั่วๆไปเนี่ยผมทำได้ตัวนี้มี compass มีเข็มทิศอะไรสำหรับการใช้งานเนาะความเร็วในการโหลดความผลผลก็อยู่ในระดับ Snapdragon หกหกศูนย์เห็นไหมครับ
มุ่งหน้าทางเหนือ
สามารถใช้นำทางได้นะครับจับตำแหน่งได้รวดเร็วไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับการใช้งาน test ผมมองตรงว่ายังใช้ service พื้นฐานได้สบายๆนะครับ ในส่วนของ ไลน์ Gmail นะครับ Messenger Facebook นะครับ TikTok YouTube อะไรเงี้ยคือสามารถใช้งานได้โอเคเลยนะครับผมเนี่ยนะครับใช้งานได้โอเคเลยไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็เรา test จอ test ในส่วนของลำโพงกันแล้วเนาะ test ส่วนของการใช้งานแอปพื้นฐาน YouTube Facebook TikTok ในส่วนของเกม อาร์ โอ วี ก็สามารถเล่นได้นะครับ สามารถปรับ setting ได้ระดับกลางๆบอกว่าเล่นยังเล่นได้ลื่นแน่ในยุคปัจจุบันตัวนี้มีแรมสี่ ROM หกสิบสี่กิกะไบต์นะครับสำหรับการใช้งานทั่วไปถือว่าผ่านเพียงเพียงพอขั้นต่ำในยุคปัจจุบันได้แน่นอนนะครับสำหรับมือถือหมื่นอ่าพันกว่าบาทนะครับไม่ถึง สองพัน ในสำหรับมือสองเนี่ยถ้าหาสภาพดีๆได้อย่างเงี้ยนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับถือว่าการใช้งานต่างๆเนี่ยยังดูลื่นไหลไม่อืดอาดไม่หน่วงไม่ติดขัดอะไรทั้งสิ้นนะครับสามารถ search ผ่านเบราว์เซอร์สามารถโหลดผ่าน Huawei App Gallery ได้ได้ทั้งสองทางเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าสะดวกทางไหนเนาะ Google Google Service ก็ยังใช้ได้ผ่าน G Space นะลองแล้วเนาะ Map ใช้ได้ไหมอะไรเนี่ย ไลน์ ใช้ได้ไหมเนี่ยนะครับ YouTube ใช้ได้ไหมอะไรเงี้ยผม test ให้ดูเลยนะครับ อันนี้คือในการใช้งานทั่วไปพื้นฐานผม test ให้ดูหมดแล้วเนาะทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า
ไม่มีสัญญาณ
กล้อง
จี พี เอส
กล้องเป็นอย่างไรนะครับ อ่านะครับ กล้องของรุ่นนี้นะครับ ถึงผมบอกเลยว่ามีคุณภาพที่ดีเกินคาดมากนะครับ ดูตัวนี้นะครับเลนส์หลักจะอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ ถ่ายออกมาได้สวยใสมาก มีโหมด เอ ไอ นะครับ สามารถกดปุ๊บแตะปั๊บถ่ายติดปุ๊บเลยนะครับ ความคมชัดถือว่าทำได้ดีมากๆ สีตรงไม่เพี้ยนเลยนะครับ เรามาดูกันว่าความแตกต่างระหว่างเลนส์ ultra wide มันเป็นยังไงนี่ สามารถกดมุมกว้างให้ มุมกว้างกดถ่ายปุ๊บติดปั๊บได้เลย นี่เห็นไหมครับ คุณภาพของเลนส์ ultra wide และเลนส์กล้องนั้นก็คือว่าสีสันไม่ diff กัน แน่นอนว่าเลนส์หลักคมชัดกว่า สี่สิบแปด ล้าน เลนส์ ultra wide แปด ล้าน แต่ว่าสีไม่เพี้ยนกันเลยนะครับขณะถ่ายในที่แสงน้อย ถือว่ากล้องมีคุณภาพตอบสนองได้ดี ใครจะซื้อในการใช้งานทั่วไปถ่ายของขายอะไรได้ปกติ ผมบอกเลยว่าตัวนี้ผ่านนะครับ ในส่วนของงานวิดีโอการจับโฟกัสต่างๆ ถือว่าทำได้ไม่เลวเลยทีเดียว อ่ะหลังจากที่เราทดสอบนะครับ ในส่วนของกล้องหน้าไปแล้วเออกล้องหลังไปแล้วนะครับ จะเห็นได้ชัดว่ามันก็ถ่ายภาพได้ค่อนข้างคมชัดดีนะครับ ผมก็สมกับในราคาหลักมือถือหลักพันบาทนะครับ ถ่ายได้สว่างถ่ายได้สวยโฟกัสจับเร็ว ทีนี้เรามาดูกันส่วนกล้องหน้า แปด ล้านกันบ้าง กล้องหน้า แปด ล้านถ่ายได้ที่ Full เอช ดี เหมือนกันนะครับ แต่เรามาดูกันว่าความตัวอย่างภาพกล้องหน้าเป็นยังไงนะครับ ถ่ายในที่ย้อนแสงแสงน้อย ก็สามารถกดปุ๊บติดปั๊บได้เลยเนาะ คุณภาพรูปถ่ายก็ถือว่าสมราคานะครับ แต่มีความสวยงามไหม มีความคมชัดไหม ผมบอกเลยว่ารุ่นนี้ผ่านอยู่นะครับ เนี่ย นี่ครับ โทน skin ก็จะได้ประมาณนี้ ก็ถือว่าออกเรียวๆเนาะ แล้วก็ผิวผิวก็จะสีออกแดงๆหน่อยนะครับสำหรับการใช้งาน แล้วก็มาดูในส่วนสุดท้ายวิดีโอกล้องหลังเนี่ยทำได้ดีแค่ไหนก็ test ให้ดูแล้วเนาะ
ผมว่าวิดีโออยู่ในเกณฑ์ที่ใช้งานได้ดีเลยแหละครับ
ก็จะเห็นได้ชัดว่า
ถึงแม้จะเป็นแค่ Full เอช ดี แต่ก็เป็น Full เอช ดี ที่มีคุณภาพสว่างใสทีเดียว
นะครับ ก็จะเห็นได้ชัดว่าคุณภาพของวิดีโอกล้องดีมากนะ ทั้งหน้าหลังมีเลนส์ครบทั้ง เลนส์ปกติ สี่สิบแปด เลนส์ ultra wide แปด ล้าน แล้วก็มีเลนส์ depth สำหรับทำหน้าชัดหลังเบลอนะครับ จะเรียกได้ว่าตัวนี้กล้องนะคุณภาพดีจริงๆ สมราคาจริงๆนะครับ ถ้าแบบราคาพันกว่าบาทได้กล้องระดับนี้เนี่ยคือเพียงพอกับการใช้งานทั่วๆไปแน่นอนนะครับ ในส่วนของการใช้งาน Google Service ในส่วนของการเล่นเกมต่างๆ ผมก็ test คือเอาเป็นว่าผมจะขออนุญาตไม่ได้ test ให้ดูแต่ว่าสามารถเล่นเกมได้ทั้งหมดทุกเกมที่มีอยู่ในปัจจุบันไม่ว่าเป็น อาร์ โอ จี พับ จี Mobile Legends นะครับ เรียกได้ว่าตัวนี้เล่นได้หมด Free Fire อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่า setting ที่เขาเล่นไหวก็จะต้องเนื่องจากเป็น ซี พี ยู ระดับกลางก็ต้องปรับกลางนะครับ ปรับเฟบกราฟิกกลาง frame rate ระดับกลาง สามสิบ frame rate เนี้ยเล่นได้เลื่อนๆอยู่แล้วนะครับสำหรับ การเล่นเกม ทั่วไปนะ ส่วนสุดท้ายที่ผมจะมา test ให้ดูก็คือเป็นส่วนของแบตเตอรี่ ตัวนี้แบตเตอรี่ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ กับหน้าจอ เอช ดี เนี่ย ผมบอกเลยว่าการันตีว่าแบตอึดแน่นอนนะครับสำหรับการใช้งานเนี่ยเอ่อมันจะมีโหมดในการปรับหลาย โหมดมาก แต่ในการใช้งานต่างๆเนี่ย ผมจะ test ให้ดูเลยว่าแบตมันอึดมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับการใช้งานต่างๆเนี่ย ตัวนี้แบตอึดมากครับ ดู YouTube หนึ่งชั่วโมงเนี่ย เอ่อแบตเตอรี่จะลดไปแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ สิบ สิบสอง สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกได้ว่า on screen time ของรุ่นนี้ใช้ได้เกิน เจ็ด ชั่วโมงแน่นอนนะครับสำหรับการใช้งานหนึ่งซิม สี่จี นะครับ เรียกได้ว่าใครอยากได้มือถือที่แบตอึดๆนะครับ แล้วก็กล้องสวยนะ แล้วก็สเปคทั่วไปเล่นลื่นนะครับ ใช้งานต่างๆเนี่ยลื่นไหลจอสวยด้วยนะครับลำโพงใช้ได้นะครับ กล้องดีอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้งานได้โอเคนะครับสำหรับการใช้งานผ่าน YouTube Gmail อะไรเงี้ย ผมเข้าให้ดูแล้วเนาะว่ามันใช้งานได้ผ่านแอป G-Space ซึ่งสามารถโหลดติดตั้งเองหรือทางร้านติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วก็สามารถใช้งานได้ไม่ไม่ติดปัญหาอะไรแต่อย่างใดเนาะครับผมก็จะเห็นได้ชัดเนาะว่าสามารถใช้งาน ดูหนังดูอะไรทำได้ลื่นไหลมากนะครับ ไม่ได้มี อาการกระตุกอะไรนะครับ ความเร็วประมาณนี้เลยนะครับ จะเห็นได้ชัดว่า test ใช้งานได้ปกติทุกฟังก์ชัน สามารถกดคอมเมนต์อะไรได้ปกติ
มันมองในสองมุม ในมุมแรกหนูเป็นลูกของพ่อ
นี่ครับสามารถ
ในอีกมุมหนึ่งคือหนูเป็นหัวอกผู้หญิงด้วยกัน
ดูและคอมเมนต์อะไรได้ปกติเลย นะครับเรียกได้ว่าใช้งานพื้นฐานได้นำทางได้เล่นเกมได้นะครับ
หนูลอง
ถ่ายรูปสวยถ่ายรูปสว่างนะครับ แล้วก็ มีกล้องที่คุณภาพผ่านเลยแล้วก็ต้องการแบตอึดๆเนาะสุดท้ายแล้วการชาร์จแบตตัวนี้มันเป็นแค่ห้าโวลต์สองแอมป์สิบวัตต์ธรรมดาเนาะแบต สี่พัน ต้องใช้เวลาในการชาร์จนานขนาดไหนก็ต้องตอบเลยว่าใช้เวลาชาร์จประมาณหนึ่งชั่วโมงกับอีกสี่สิบนาทีได้ชั่วโมงครึ่งนะครับกว่าจะเต็มนะตัวนี้ไม่ได้มีชาร์จไวอะไรก็แค่นั้นก็ต้องเสียบชาร์จไว้ประมาณเกือบสองชั่วโมงถึงจะเต็มนะแต่แบตเตอรี่มันใช้งานได้เจ็ดชั่วโมงต่อเนื่องอยู่แล้วนี่คือสิ่งที่การันตีนะครับดูสภาพการใช้งานนะครับถามว่าคุ้มค่าไหมในปีสองพันยี่สิบสามบอกเลยว่าคุ้มค่านะครับด้วย base พื้นฐาน Android สิบยังใช้งานได้อีก สองถึงสาม ปีสบายแน่นอนไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นมีกล้องหลังที่ครบมีทั้งเลนส์ ultra wide เลนส์หลักแล้วก็เลนส์ depth นะครับกล้องหน้าก็ถ่ายได้สว่างดีใช้ได้นะครับ skin tone ถือว่าสวยงามในระดับหนึ่งไม่มืดไม่มัวอะไรใดทั้งสิ้นนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ใช้งานนะครับสำหรับ Y เจ็ด พี คุ้มไหมบอกได้เลยว่าถ้าใครต้องการมือถือที่ราคาประหยัดถูกกว่าสองไม่ถึง สองพัน บาทแล้ว จอคมสวยอย่างนี้ลำโพงใช้ได้กล้องดีแล้วก็สามารถเล่นแอปพลิเคชันต่างๆได้เล่นเกมได้อย่างเงี้ยตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับไว้เป็นตัวเลือกแล้วกันหนึ่งข้อดีก็คือจอใหญ่เนาะ หกจุดสี่ แล้วก็กล้องก็สวยนะครับ ซี พี ยู ก็แรงมีแรมสี่ รอมหกสิบสี่ ไม่น้อยกว่ามาตรฐานในปัจจุบันที่ใช้งานได้ทั่วไปเล่นเกมอะไรต่างๆได้ลำโพงก็ดังพอสมควรนะครับรุ่นนี้เด่นประทับใจก็คือหนึ่งประทับใจกล้องแหละกล้องมันค่อนข้างใช้งานได้ดีจริงเลยนะครับตัวนี้ถือว่าไม่เลวร้ายไม่ขี้เหร่เลยยังถ่ายให้ดูแล้วว่ามันโอเคเลยแหละไม่ไม่เลวร้ายแล้วก็รุ่นมันไม่ได้เก่าเกินไปเนาะอารมณ์อะไรหาง่ายหาเปลี่ยนง่ายนะครับแบตเตอรี่จออะไรอย่างเงี้ยนะครับราคาถูกราคาประหยัดในการซ่อมแซมเนาะ โอเคหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ใช้งานนะครับสำหรับใครที่สนใจมือถืองบประมาณต่ำกว่า สองพัน บาทมือสองที่สภาพดีๆใช้งานทั่วไปได้ลื่นไหลเนี่ยวันนี้ผมก็มารีวิวบอกต่อประสบการณ์การใช้งานให้ดูเนาะ นะครับ Y เจ็ด พี จุดดีคือ จอสวยกล้องดีแบตอึด นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับสวัสดีครับ